สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งเขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา เป็นแนวหน้าฉบับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้คุณเฉลิมชัยให้ชื่อว่าสันติภาพสงบสุขต้องเกิดจากความยุติธรรม เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ สังคมที่จะบังเกิดความสงบสุข สังคมที่จะมีสันติภาพที่ยั่งยืน จะต้องมีพื้นฐานมาจากความ ยุติธรรมในสังคมนะครับ คือสมาชิกทุกคนในสังคมเนี่ยต้องมีความยุติธรรมอย่างเสมอหน้าและก็เท่าเทียมกัน ซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นสังคมแห่งนิติรัฐสังคมแห่งนิติธรรมซึ่งก็คือสังคมที่คนทุกคนเนี่ยอยู่ใต้การบังคับของกฎหมายอย่างเสมอหน้า เท่าเทียมกันไม่มีใครได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่าหรือมากกว่าใคร ทีนี้คำถามคือ แล้วคุณผู้ฟังที่รักเนี่ยคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมแห่งความเท่าเทียมกันในเชิงกฎหมาย จริงหรือไม่จริงครับ แล้วที่สำคัญคุณผู้ฟังที่รัก นิยมความเป็นอภิสิทธิชนมากกว่าการชื่นชมหรือความศรัทธา ในเรื่องความเท่าเทียมกันใช่หรือไม่ใช่ครับ คุณเฉลิมชัยบอกว่าสังคมไทยเราเนี่ยถูกตั้งคำถามมาตลอดว่าสมาชิกทุกคนในสังคมได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอเหมือนและเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า แม้ว่าสังคมของเราจะมีหลักสิทธิมนุษยธรรม เราจะมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน เราจะมีกฎหมายคุ้มครองป้องกันและดูแลสิทธิเสรีภาพของประชาชน เรามีก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับสมาชิกของสังคมไทยทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า เราได้ยินข้ออ้างเรื่องหลักนิติธรรมและความเป็นนิติรัฐรวมไปถึงหลักธรรมาภิบาลเราได้ยินมาโดยตลอดแล้วครับ แต่คำถามคือว่าคำอ้างในเรื่องนี้เนี่ยเป็นความจริงหรือไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงๆในสังคมไทยหรือไม่ แน่นอนล่ะครับว่าความขัดแย้งในสังคมมนุษย์เนี่ย นับเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเป็นเรื่องปกติของสังคมที่มีผู้คนมาอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก แต่สังคมที่เจริญแล้ว ก็จะต้องมีกลไก ในการขจัดความขัดแย้งของเหล่าสมาชิกนะครับซึ่งกลไกนั้นเนี่ยต้องทำให้สมาชิกทุกคนในสังคมเนี่ยยอมรับอย่างไม่มีข้อสงสัย ว่าใครคนใดคนหนึ่ง ได้รับเอกสิทธิ์หรือมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นหรือไม่ โดยเฉพาะจะต้องมีกระบวนการรับรองความยุติธรรมของสังคมให้กับสมาชิกทุกคนโดยปราศจากข้อสงสัยนะครับ คำถามคือว่าแล้วสังคมไทยเรามีเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าครับ ทำไมเรายังเห็นว่าสังคมไทยเนี่ยมีการเล่นพรรคเล่นพวกมีการข่มเหงกันมีการรังแกกัน มีคนบางกลุ่มกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเองได้อย่างมหัศจรรย์แต่เป็นความมหัศจรรย์ที่ไม่ได้อยู่บนฐานของความซื่อสัตย์สุจริต และก็ไม่ได้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไม่ถูกหลักกฎหมายด้วยซ้ำไปแต่ทำไม ทำไมคนเหล่านี้เนี่ยถึงได้มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นๆในสังคมไทยล่ะครับทำไมครับ เราเคยคิดที่จะถามไหมครับว่าทำไมเด็กบางคนถึงได้เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยล้นฟ้า การที่ครอบครัวเหล่านั้นร่ำรวยล้นฟ้าเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรเกิดจากการทำมาหากินอย่างซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าเกิดจากการได้รับอภิสิทธิ์ในการสั่งสมความมั่งคั่ง เราไม่ได้รังเกียจคนที่ทำมาหากินอย่างสุจริตนะครับแต่เรารังเกียจการที่ผู้มีอำนาจรัฐและอำนาจทุนมีพฤติกรรมเล่นพรรคเล่นพวกช่อฉนสมคบคิดร่วมกันโกงบ้านกินเมือง แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกรังเกียจกับการที่คนกลุ่มนี้ทำผิดกฎหมายแต่กลับไม่ถูกลงโทษตามหลักกฎกบินบ้านกบินเมือง ทำผิดแล้วไม่ต้องรับผิด กฎหมายเอาผิดกับคนเหล่านี้ไม่ได้การที่สังคมมีผู้กระทำผิดแต่ผู้กระทำผิดไม่ต้องรับผิดสังคมนั้นไม่ต้องถามหาความยุติธรรมหรอกครับในเมื่อไม่มีความยุติธรรมก็ไม่ต้องแสวงหาความสงบสุขและก็ความสันติสุขอีกต่อไป ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยได้รับความยุติธรรมอย่างเสมอหน้ากันจริงหรือเปล่า คุณผู้ฟังที่รักเนี่ยเคยถูกตำรวจปฏิเสธเรื่องการรับแจ้งความร้องทุกข์ไหมครับ เคยถูกตำรวจรีดไถไหมครับ เคยถูกรีดไถทั้งทั้งที่คุณเนี่ยมั่นใจว่าคุณทำมาหากินด้วยความสุจริต คุณต้องตอบตัวเองให้ชัดนะครับว่าที่คุณทำมาหากินอยู่เนี่ยเป็นการทำมาหากินที่สุจริตจริงๆถ้าหากว่าคุณมั่นใจ ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายและคุณถูกตำรวจรีดไถ แล้วทำไมคุณถึงยอมให้ตำรวจรีดไถนอกจากตำรวจแล้วเนี่ยคุณเคยถูกข้าราชการสังกัดอื่นๆรีดไถหรือไม่ครับ อย่างเช่นข้าราชการกรมสรรพากร กรมสรรพสามิตกรมเจ้าท่ากรมศุลกากร คุณเคยถูกนักการเมืองรีดไถกรรโชกทรัพย์ไหมครับ เคยถูกทนายความร่วมมือกับตำรวจกรรโชกทรัพย์หรือไม่ครับ และเมื่อคุณต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยคุณเคยถูกบุคคลในกระบวนการยุติธรรมในกระบวนการศาลรีดทรัพย์กรรโชกทรัพย์หรือไม่ ถ้าหากว่าคนไทยและคนชาติอะไรก็ตามที่อยู่ในสังคมไทยยังต้องเจอกับปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าประเทศไทยไม่มีความยุติธรรมอย่างแท้จริง คำตอบคือใช่ครับเราไม่มีความยุติธรรม และคำถามต่อมาคือแล้วทำไมทำไมถึงได้เกิดความไม่ปกติแบบนี้ขึ้นในสังคมไทยทั้งๆที่เรื่องเลวร้ายเหล่านี้เนี่ยน่าจะหมดไปจากสังคมไทยตั้งนานแล้วนะครับทำไมครับ คำตอบคือเพราะว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งรับได้ทนได้ไม่ปฏิเสธในความเป็นอภิสิทธิชนและชอบความได้เปรียบเหนือบุคคลอื่นๆทั้งๆที่ปากก็พล่ามว่ารักความเสมอภาคความเท่าเทียมและความยุติธรรม คุณเฉลิมชัยบอกว่าเรามีรัฐบาลที่พล่ามมาตลอดนะครับว่าส่งเสริมความยุติธรรมเคารพสิทธิมนุษยชน แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเรากลับเห็นมาโดยตลอดเช่นกันว่าพอเกิดคดีร้ายแรงขั้นวิกฤตขึ้นในสังคมไทย กลับไม่เคยเห็นว่าจะบังเกิดความจริงความยุติธรรมบนแผ่นดินไทยไม่ว่าจะเป็นเหตุมหาวิปโยคสิบสี่ตุลา เหตุการณ์ล้อมฆ่าประชาชนหกตุลา เหตุการณ์พฤษภาธมิฬจนกระทั่งเหตุโศกนาฏกรรมกรือเซะและก็ที่ตากใบ เราก็จะคงวนเวียนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พบไม่เจอความยุติธรรม ทั้งๆที่เรามีกระทรวงยุติธรรมนะครับ เรามีคณะนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเกือบทุกแห่งนะครับ แต่สังคมไทยยังหาความยุติธรรมไม่ได้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องหวังแล้วครับว่าจะมาเกิดความสงบสุขความสมานฉันท์ความสามัคคีและสันติสุขอย่างแท้จริงบนผืนแผ่นดินไทย วันนี้คนไทยบางคนอาจจะยังไม่สำเนียกในเรื่องเหล่านี้นะครับ ต้องรอครับรอให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้เผชิญกับความไม่ยุติธรรมด้วยตนเองแล้วเขาจะประจักษ์แจ้งว่าสังคมไทยเนี่ยหาความยุติธรรมได้ยากเย็นซะเหลือเกินนะครับ